สวัสดีค่ะ พวกเราโครงการ See and Separate ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสรุตาสกุมา
สวัสดีค่ะ
ดิฉัน นางสาวพันธิพาคงพินิจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุตยากมลจิตค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงาน See and Separate ค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับโครงงาน See and Separate ของเราก่อนค่ะ ในปัจจุบันนี้ ประเทศไทยมีปัญหาขยะมูลฝอยเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าประเทศไทยมีจำนวนขยะมูลฝอยมากถึง ยี่สิบหกจุดเก้าห้า ล้านตัน โดยจะมีขยะที่ถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างน้อยนิดค่ะ สาเหตุมาจากการที่เราแยกขยะไม่ถูกประเภท ทั้งในเด็กและในผู้ใหญ่ค่ะ ดังนั้นโครงการ See and Separate จึงถูกตั้งขึ้น เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจัดการขยะอย่างถูกวิธีค่ะ โครงการ See and Separate นั้นจะมีการนำเอาแอปพลิเคชัน หรือว่าลิงก์ให้ทุกคนเข้าไปสแกน เพื่อที่จะได้ศึกษาวิธีการทิ้งขยะให้ถูกประเภทอย่างเข้าใจง่ายค่ะ โดยที่โครงการ See and Separate นั้นนะคะ มีใจความสำคัญอยู่ที่การปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชน และผู้ใหญ่ในการแยกขยะอย่างถูกประเภทค่ะ โดยเราจะมีแผนการดำเนินงานทั้งหมด หก สัปดาห์นะคะ ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง เราจะศึกษาปัญหาที่พบ และก็จัดตั้งหัวข้อโครงงานค่ะ สัปดาห์ที่สอง เราจะศึกษาข้อมูลและออกแบบระบบค่ะ สัปดาห์ที่สาม เราจะพัฒนาระบบและออกแบบเครื่องแยกขยะค่ะ ในสัปดาห์ที่สี่ เราจะทดลองใช้ระบบการสแกนขยะอัตโนมัติ ในสัปดาห์ที่ห้า เราจะประเมินผลและปรับปรุงค่ะ และในสัปดาห์ที่หก เราจะมานำเสนอข้อมูลค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะคือขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ เราจะวิเคราะห์ปัญหา ปัญหาของเราก็คือแยกขยะไม่เป็น มองป้ายไม่เห็น เพราะป้ายอยู่ด้านหลัง ไม่รู้ว่าต้องแยกแบบไหน ความต้องการนะคะ ลดขยะที่ไม่สามารถกำจัดได้ เนื่องจากการทิ้งขยะที่ไม่ถูกต้อง ผลลัพธ์สามารถแยกขยะได้ถูกต้อง
ต่อไปนะคะจะเป็นระบบการทำงานค่ะ ก็คือเราจะใช้ Gemini โดยให้แอปเขียนโค้ดให้ เราจะป้อนข้อมูลดังนี้นะคะ ก็คือช่วยสร้างเว็บสแกนขยะที่สามารถบอกวิธีการแยกขยะ โดยที่ถังขยะจะมีเครื่องอ่าน เพื่อให้ได้เห็นว่าต้องทิ้งขยะชิ้นนั้นลงที่ถังไหน แบ่งเป็นสีอย่างชัดเจนนะคะ โดยจะมีการแยกถังขยะทั้งหมดสี่สี ก็คือสีน้ำเงินก็คือทั่วไปนะคะ เช่นถุงพลาสติก ถุงขนม ถังสีเหลืองก็คือรีไซเคิลนะคะ เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก ถังสีเขียวก็คือขยะเปียกนะคะ เช่นเศษอาหาร ใบไม้ ถังขยะสีแดงก็คือขยะอันตราย เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่
พร้อมบอกรายละเอียดว่าควรทิ้งในถังขยะใดในรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล ในไฟล์เดียวกันค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างการทิ้งของพิซซ่านะคะ
I got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Start.
อันนี้เป็นคลิปป่ะ
ใช่ค่ะ
เราไม่บอกว่าเป็นคลิปอ่ะ เอาใหม่คัดก่อนครับ อันนี้คลิปเนาะ
ค่ะ
บอกเป็นคลิปหน่อยสิมันไม่เสียงไป เอาใหม่ครับ เริ่มเริ่ม play คลิปใหม่ เริ่มตอนแรกเลย
เล่น
play คลิปเลยครับ
I got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Start.
พูดใช่ไหม ห้าวินะ หายใจกั้นหายใจห้าวิ
มันเป็นแค่เสียงดนตรี
เสียงดนตรีใช่ไหม
ใช่
ไม่มีเสียงอะไรเลยไม่มีเสียงภาคเลย ไม่มีเสียงตีเลย คลิป
คลิปจบแล้วค่ะ
คลิปจบแล้วลองเสียงแป๊บนึง จบแล้วนะ โอเคกลับมาที่คน ครับพูดครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะ เพื่อให้สามารถแยกขยะได้อย่างถูกต้อง ลดขยะที่ไม่สามารถกำจัดได้ เพื่อให้ความรู้ในเรื่องการแยกขยะ เพื่อปลูกฝังการแยกขยะตั้งแต่เด็กค่ะ กลุ่มเป้าหมาย เด็กอนุบาล เพื่อปลูกฝังให้แก่เด็กๆ มีวินัยและมีความสามารถในการแยกขยะเป็น นักศึกษาในมหาวิทยาลัย เพื่อลดขยะในมหาวิทยาลัย และการเรียนรู้ในการแยกขยะที่ถูกต้องค่ะ ผลการดำเนินงานนะคะ โครงการ See and Separate ได้มีการออกแบบและจัดทำสื่อการเรียนรู้ โดยการสร้าง คิว อาร์ Code สำหรับให้ผู้ใช้สแกนเพื่อเข้าถึงข้อมูลได้สะดวก หลังจากนำไปทดลองใช้กับกลุ่มเด็กนักเรียนและผู้ใหญ่ พบว่าผู้ใช้งานสามารถเข้าใจได้ง่าย การแยกขยะได้ขอโทษค่ะ การแยกขยะได้ง่ายขึ้น และเริ่มมีพฤติกรรมทิ้งขยะถูกต้องถูกประเภท และลดปัญหาการทิ้งขยะได้มากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ จะมี คิว อาร์ Code และคลิปการตัวอย่างการใช้ค่ะ
สักครู่นะ
และนี่คือ คิว อาร์ Code ของเว็บไซต์ของเรานะคะ ต่อมาเชิญรับชมคลิปได้เลยค่ะ
สักครู่นะครับ เชิญรับชมคลิปสักครู่นะ มีอะไรครับ
ไม่เอาครับ
ทุกคนเคยมีปัญหาเหล่านี้ไหมคะ มีขยะอยู่ในมือ แต่ไม่รู้ว่าจะแยกอย่างไร วันนี้เรามีวิธีการที่ง่ายและทันสมัยจะมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือเครื่องสแกนประเภทขยะอัตโนมัติ เพียงแค่เรามีโทรศัพท์มือถือ และพิมพ์ชื่อของขยะ ก็สามารถบอกประเภทของถังขยะที่เราควรจะทิ้งได้
คลิปประกอบแค่ ห้าวินะถ้าสมมติ มันต้องสลับกันไหม
นี่ค่ะนะคะ เยี่ยม เยี่ยม
อันนี้มันเป็นพลาสติกไม่ใช่หรอ มันต้องทิ้งรีไซเคิลหรือเปล่า ไม่รู้ว่าขอโทษนะ ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนทำอะไรกันหรอ มันมันต้องทิ้งตรงไหนอะอันนี้อะนะขยะพลาสติกงั้นนี่เลย เรามีเว็บนี้ มานำเสนอทุกคน เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะบอกว่าต้องทิ้งในไหน ถุงพลาสติกขยะทั่วไปเพื่อนๆ
อ๋อ
แสดงว่ามันไม่ใช่ขยะรีไซเคิล โอเค ได้บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย ต้องทิ้งที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวลองใช้เว็บที่เพื่อนแนะนำก่อน
อ้าวไม่พบข้อมูล
ใช่ใช่ใช่ ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเสถียร หรอ มันมันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่ขึ้นหรอ โอเคได้ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับ feedback นะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะปรับปรุงให้ดีมากขึ้นขอบคุณนะ
แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าเทคโนโลยีก็คือการสร้างองค์ความรู้และความเคยชินให้กับเด็กๆ เราจึงอยากที่จะสอนเด็กอนุบาลให้เข้าใจการแยกขยะ เพื่อที่จะได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น เห็นไหมล่ะคะ การแยกขยะไม่ได้ยากเลย เพียงแค่เราสแกน เราก็สามารถที่จะแยกขยะได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
สักครู่นะ เดี๋ยวกลับไปที่หน้าไฟก่อน โอเค รูปแบบครับ
ค่ะ แล้ววันนี้กลุ่มของพวกเรา See and Separate ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ครับผม เดี๋ยวจะมี commentator ที่จะลองให้ข้อเสนอแนะนะในห้องนี้ลองฟังแล้วก็ลอง feedback กันดูนะครับ
ผมว่าถ้าในในวิดีโอเนี้ย ถ้าเพิ่มคำบรรยายเพิ่มหน่อย น่าจะดี เพราะเผื่อมีแบบเด็กที่เป็น มีปัญหาทางหูเนาะมาดูมาชมอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ได้ยินเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คอมเมนต์แค่วิดีโอใช่ไหมเราอยากให้คอมเมนต์ในเรื่องของโครงการครับ เพราะฉะนั้นในส่วนจริงๆสำหรับผมนะ จะให้โอกาสก่อนสามคน ถ้าสามคนไม่คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์แล้วนะ
หนูว่า คือ โดยรวมก็ โอเคแต่ว่าหนูอยากให้มันชัดเจน ชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ค่ะ เหมือนอย่างคลิปตัวที่ ที่อาจารย์บอกว่าให้หนูอธิบาย หนูคิดว่ามันเหมือน เรียกว่าอะไรยัง ยังไม่เข้าใจมากขึ้นค่ะ ยังแบบยังต้องตั้งคำถามอยู่ได้ดูคลิปแล้วยิ่งตั้งคำถามมากกว่าเดิมค่ะ
ไม่เข้าใจคำคอมเมนต์เหมือนกันทางนู้นเข้าใจไหมครับ
หมายถึงว่าต้องเหมือน อธิบายรายละเอียดให้มากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะให้เนื้อหามันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมค่ะในคลิป
เอ่อสองคนอยากจะคอมเมนต์ไหม
คือผมอยากอยากลองคอมเมนต์ดูแบบว่า คือโครงการที่เราทำมันเป็นโครงการเกี่ยวกับว่าแยกขยะให้กับเด็กใช่ไหมครับ ผมอยากเห็นแบบว่าอยากรู้ว่าการทำงานจริงอ่ะมันได้ผลจริงหรือเปล่าอย่างเช่นแบบว่าอาจจะลองทำให้ เด็กเขาดูว่า เด็กเขาทำเนี่ยเขาทำได้จริงหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ จากแบบว่ามีการทดลอง
อ่านี่เป็นข้อเสนอนะที่ดีจริงๆสำหรับคนในกลุ่มนะเพราะว่า เป้าหมายจริงๆที่เราเน้นคือเราจะเน้นเพื่อให้เด็กเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่อนุบาลเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเฟสของการเรียนรู้สำหรับเด็กอนุบาลแต่เวลาเรานำเสนอเราเอา เด็กมหาลัยนะเด็กมหาวิทยาลัยมาแล้วก็ใช้โทรศัพท์ทีนี้เด็กอนุบาลอาจจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์หรอกแต่มันอาจจะแบ่งเป็นสองเฟสได้เฟสที่หนึ่งเป็นเฟสของการเรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กได้เรียนรู้เฟสที่สองเฟสของการนำไปใช้จริงที่ต้องชมก็คือ ไม่เดี๋ยวยังพูดหมดพูดไหม ไม่นะอ่ะที่ต้องชมคือได้ลองประยุกต์ใช้ เอ ไอ มาออกแบบแต่ออกแบบแล้วต้องออกแบบให้สุดเพราะตอนสุดท้ายคุณบอกว่าเพียงแค่สแกน แต่การขั้นตอนในการใช้งานคือ พิมพ์บอกว่ามันคืออะไร ใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพิมพ์อย่างเดียวบางทีเราจะสื่อสารผิดแต่ถ้าให้กล้องสแกนเข้าไปปุ๊บแล้วเป็นอะไรสามารถแยกได้เลยกระบวนการดีแล้วแต่เริ่มต้นสำหรับการใช้งานเนี่ยอาจจะต้องทำให้มันว้าวกว่านี้เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณ กลุ่มนี้ในการนำเสนอเป็นตัวอย่างสำหรับกลุ่มถัดไปด้วยขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอีกสองคนอ่ะถัดไปเลยเดี๋ยว